ขอแค่โอกาส เช็คคูใช้เวลา สี่ นาที ทำแอสซิสต์ที่ สาม ช่วยคอนซะซิวชัย สุภโชค สารชาติ ทำแอสซิสต์ที่ สาม ของตัวเอง หลังลงสำรองช่วยคอนซาโดเล่ซัปโปโร เปิดบ้านไล่ต้อนจูบิโลอิวาตะ สี่ต่อศูนย์ คว้า สาม คะแนนสำคัญ ขึ้นมารั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง โดยเกมการแข่งขันในศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบแปด ของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร เรียกได้ว่ากลับมาทำผลงานได้ดีเยี่ยม สามารถเก็บชัยชนะได้ สอง นัดติดต่อกันหลังเปิดบ้านเอาชนะจูบิโลอิวาตะไป สี่ต่อศูนย์ ซึ่งเกมนี้เจ้าเช็คสุภโชค สารชาติ แข้งดังทีมชาติไทยได้รับโอกาสในการลงสนามช่วงท้ายครึ่งหลัง ก่อนจะลงมาทำแอสซิสต์ได้อีกครั้ง และถือว่าเป็นแอสซิสต์ที่ สาม ของเจ้าตัวแล้ว สำหรับรายละเอียดในเกมนี้ สุภโชค สารชาติได้ลงสนามในนาทีที่ แปดสิบหก ก่อนจะลงมาทำแอสซิสต์ให้กับโทโมกิ คาคามิเนะในนาทีที่ เก้าสิบ ส่วนอีก สาม ประตูของทีมได้จากอากิโตะ ฟุกุโมริกาเบรียล ซาเวีย และสึโยชิ โอกาชิวะ จบเกม เก้าสิบ นาที เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรเด็ดขาดกว่า ไล่ถล่มจูบิโลอิวาตะไป สี่ต่อศูนย์ ทั้งนี้โปรแกรมในศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบเก้า ของคอนซาโดเล่ซัปโปโร เตรียมออกไปเยือนจ่าฝูงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน ณ สนามกีฬาแห่งชาติโยโกฮาม่า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที